สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เมื่อกี้สายด่วนนะคะ พี่น้อง นะกำลังจะตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าอยู่นะ สายด่วนเข้ามาเนาะ ก็รีบเร่งเลยนะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะเพิ่งหว่านปุ๋ยแล้วก็ขึ้นมา เจียเครื่องตัดหญ้า ตัดหญ้าได้นิดหน่อย เนาะก็มีสายด่วนมีโทรศัพท์เข้ามานะ ให้ไปไหน
ปั่นหน้า
ให้ใคร
นี่แหละให้แกดีนี่แหละ
เถ้าแก่คอกหมูตรงข้ามบ้านเราเนี่ย
ใช่
ซากกล้วยเนี่ย เดี๋ยวถอดสลักให้ ไปด้านโน้น คุณค่ะ
แกไปแล้ว
เดี๋ยวเราเก็บแหวนก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็จะไปออกทางซอยเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ ไปทางด้านตรงกันข้ามนะคะ กับนาเราเนาะ ไปอย่างเร็วพี่น้องงานด่วนนะคะ เขาจะ ดำแล้วนะ ถึงเวลา คนงานลงนาเนาะ เดี๋ยวแวบ นะคะ เอฟ ซี หลังจากหันหลังให้บ้านนะคะรถไถออกจากบ้านอย่างเร่งด่วนนะ ก็แป๊บเดียวนะคะ อ้อมมาถึง แคมนาเรานี่เองห้องห้วยนะ คาตึงหงึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เท่าแก่นะคะ เจ้าของนาก็กำลังจะมาดูนะคะ อันนี้คือไถหุดแล้วนะพี่น้องแต่ก็หกหกคือเก่า ตอนนี้นะพอมาต่อยก็กำลังหาไม้หาอะไรนะคะ มาให้ล้อมันเหยียบเนาะ เป็นไดเป็นได จ้าบุ๊บบุ๊บ ย่างนำก็ไม่ทันนะพี่น้อง ใส่รองเท้าบูทเดินมาก็ไม่ทัน ขนาดรัด รัดไอ้อะไรนะ ได้ข้าวมานะคะนี่บ้านเราก็อยู่ตรงนี้นี่นะคะ
นี่มันแน่นอยู่ มันแน่นอยู่แถวนี้เนาะ
มันโศกเนาะโศกน้ำเนาะ
มาจุดสูงหันเนาะ
อืม
แต่เราต้องพักกันไหนต้องลงไปหาผู้กันไหน
เจ้าของผัดโศกพันแห้งถอยไป
ฟันแล้วแถวหนารถขึ้นมานี่ก็ได้
เนี่ย เนาะเฮียเนาะมองนี่มันมันมันบ่ต้องปั้นก็ได้นี่มันโศกน้ำ
ซอยกอกอมาแบบนี้นะ
จ้า
นะ ต้องลงไปลึกนะ เอาเรื่อง หนารถ
แล้วก็ดึง
มันสตาร์ทบ่ติด
รถมันติดไหน
นี่ยังไงกันนะ
รถคอยมันมันติดทุกวันนี่มันปวดหัวทุกวันนี่เขาคุ้มนะ เขาจะเมื่อเขาอยากว่าขับ เขาก็ขับเลยหวานเนี่ยวิ่งจัดการเลยมึงเอาละ เรายังห้องเลยวะ
ห้องแล้ว
ไม่แต่ปีวะ
ห้องรอหนา
เออห้องก็นาเลย นี่เอาแค่หนารถมันนี่ก็ได้ไม่ต้องลงมาปุ่นนะ มันไปโศกโศกน้ำโศกน้ำหันนี่
น้ำมันโตนลงหันเนาะ
น้ำตกมันนี่นะเนาะ น้ำเล็กตกมันนี่นะเนาะ น้ำดีเดียวเนาะ ฟันราคานี่แล้วไปมันมันฟันเลยฟันราคานี่นะ พ่อพี่ยาหัวมันคน
เขาก็แบตรถใหญ่เด้
มันจีใช่ไหมนะ
แบตอัน
ที่รับนะ
ยับ
เออใช่ไม่ได้ใช่ละหวาน เนี่ยเป็นชาติ
อ่า ดูรถไถติดแล้วมันกลุ้มใจนะมันหงุดหงิดเนาะพี่น้องนะมาดูไร่ข้าวเล่านะคะ สวยงามนะ ท้องทุ่งนาที่เขียวขจีนะคะ งามงามเลยพี่น้องเอ้ย มัน หงุดหงิดนะคะพี่น้องถ้ารถไถติดเนาะ พา เอฟ ซี ดูท้องทุ่งนานะคะ ยายก็อยู่ทางด้านโน้นนะ ส่วนตาก็กินข้าวเพิ่งเสร็จนะทางด้านนี้นะคะเสื้อขาวๆ เห็นไวๆเนาะ ก็จะได้หญ้าข้าวไร่เหมือนเดิมนะคะ ต่างคนต่างหน้าที่นะหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ พอมาต่อยตื่นมาก็ไปหว่านปุ๋ยนะมาหว่านปุ๋ยเนาะตาก็ได้หญ้ายายก็อยู่ นู่นล่องห้วยหน่อยนะ ส่วนหนูก็นึ่งข้าวทำกับข้าวรอนะคะใครหิวก็ขึ้นมากินเนาะ ทำไว้นะคะติด ครัวมีครัวให้ทำ เราก็ทำข้าวให้ทุกคนกินนะ ตอนเช้าก็จะกินข้าวไม่พร้อมกันนะคะ กลางวันก็เป็นบางมื้อนะคะที่เรากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะส่วนตอนเย็นนะคะทุกๆเย็นนะก็จะกินพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ อู้หน่อไร่พี่น้อง ทางโน้นสามหน่อสี่หน่อฮะ เขาคุยกันนะอะไรกันทางโน้น
ทางพักตัวมันเก็บเข้าเข้าขึ้นเรื่องวัดได้ถึงเข้าวัดนี่กับกินยาอยู่
เก้าคืนเต้
เออเข้าขึ้นนี่
<laughs>
วัดนี่ไม่ได้มาบอกว่าเอาคุยเองเด้อ ปกติมันก็ไปหาแบตมาใส่เอา นี่ไปยืมแบตมันนี่มาใส่เอาเองเหรอ
มือวานปล่อยลูกน้องเลยเต้
เออ ตาเบอร์โทรเจ้าที่ซื้อมาอยู่เหรอ แต่เราไม่ได้มาละว่ะ
หาเบอร์โทรอย่างคือบ่มีคนโทร
หาเบอร์โทรเจ้าล้อเจ้าโทรเข้ามานะ
โอ้เพิ่นมามาบายตัวหวานนี่
บ่ ที่เคยมาอยู่นะ
จ้า คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ